อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันนะเจ้ากอโก้มาศุกร์นี้ มีแพ็คตัวใต้น้ำนะ แพ็คกวาง แล้วก็แพ็คใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำแพ็คนี้ก็หลายวันอยู่เดี๋ยวค่อยตีแล้วกันเอาแพ็คง่ายๆก่อน ก็เป็นแพ็คเจ้า XIPHACTINUS นะครับ โอเค อ่ะ แพ็คนี้แหละ สามรอบมาเลย เดี๋ยว challenge ตัวเองแล้วกันนะใช้แต่ตัวน้ำตื้นเอาเจ้า ไทโลเลยแล้วกันนะครับสามตัว ตีแรงอยู่แล้วนะไทโล มาไม่แพ้แน่นอนอันนี้ เราเริ่มก่อนหรือเปล่า เริ่มก่อนนะครับชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้ม แล้วเปลี่ยนตัวเหลือหนึ่ง หนึ่งแล้ว ตีด้วยหนึ่ง โอเค เอางี้เราก็จัดการได้เลยดิ ก็ใส่เลย ไปสองแต้ม ไปนอนซะเรียบร้อย เขาเหลือแต่ตัวน้ำลึกแล้วนะเจ้าดังเคิล ซึ่งก็แพ้ทางเราด้วยสองแต้ม ไม่ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ตีเลยเนาะ ไปเลย สี่แต้มโอ้โหไม่ป้องกันเลยเหรอ แต่ก็นอนอยู่ดี ตัวสุดท้ายของเขาเป็นเจ้าดังเคิลอีกทีนะครับ ห้า ตีเท่าไหร่ก็ตีมา ตีมาสามนะครับเราก็นอนไป โอเคไทโลตัวที่สอง ก็ใส่ ไปเลยครับสี่เข้าสองนะฟับ เรียบร้อย ง่ายๆชิวๆเลยรอบแรกโอเคชนะไปนี่คำราม ก็จะรับ ดี เอ็น เอ ม่วงสี่สิบเองนะ ไปต่อรอบสอง รอบนี้น้ำตื้นกับแนวปะการังเราใช้เจ้าไฮโนเลยละกัน โอเครูปร่างลักษณะคล้ายๆเจ้าไทโลนะครับเจ้าไฮโน มา เราต้องชาร์จได้ เมกาโลดอนของเขาสองแต้มเปลี่ยนไหม ตีมาเลยนะครับสองแต้ม เออดีดีดี โอเค เราก็ขอ ป้อง ไป สองแต้มอยู่ ตีมาสองเข้าหนึ่งยังไม่นอนคำนวณมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรา อย่างนี้ก็จัดการเลย แล้วก็ชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สองเป็นตัวแนวปะการังซึ่งเราแพ้ทาง ไม่เป็นไรเราเก็บไว้ชาร์จหมดแล้ว แล้วเขาก็ตีมาสามนะครับแต้มหมด โอเคเรานอนไป ไฮโนตัวที่สองของเรา ก็ต้องใส่เลย ใส่ แล้วก็ชาร์จไป สี่แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเป็นเจ้าเมกาโลดอนอีกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้อีกตัวนะ ตีมาแค่หนึ่งเอาละโอเคเดี๋ยวเราก็ใส่เลยถ้าไม่ตาย ตวัดทราย ไปเลยครับเจ็ดแต้ม ป้องกันแค่หนึ่งนะคำรามแล้วก็ใช้หางขุดทรายไป ตวัด ฟับเรียบร้อย โอเคชนะไปนะครับในรอบที่สอง ชิวๆนะ ได้ดินเอ็มม่วงมาอีกสี่สิบครับรอบสุดท้ายแล้ว ตัวแนวปะการังสองตัว เราก็ใช้ เอาไฮโนก่อนดีกว่าเลือดเยอะ แล้วก็ไทโลสองตัว โอเคอย่างนี้แหละ คิดว่าไม่น่าแพ้นะถึงแม้จะมีตัวแนวปะการังสองตัว เราแพ้ทางแต่ชาร์จได้อยู่ ของเขาสองแต้ม แล้ว ไม่ทำอะไร โอเคเราขอป้องกัน ชาร์จ เขาก็ป้องกันหนึ่ง ตอนนี้เขาสามแต้ม แล้วก็ตีมาสามนะครับแต้มหมดเนาะ โอเค เอ่อ เรา ชาร์จหมด อันนี้เขาสามตีมาอีกสามไหม ไม่ตีเลยเหรอ โอเคเราขอชาร์จสี่โจมตีสี่ เขาสามนะโอ้โหแต่เขาเก็บไปชาร์จ เยอะน่าดู ตอนนี้เขาก็จะมีหกแต้มครับ แล้วก็น่าจะตีเราหกนะ เยี่ยมมากตีเรามาหกนะครับ โอเคนอนไป อ่ะได้เวลาเอาจริงไทโลลงสนามตีแรง แล้วก็จัด ป้องกันชาร์จไป สองแต้มไป นอนซะเรียบร้อย เจ้าดังเคิลนะครับ มีสี่ สี่แล้วเปลี่ยนตัว แล้ว ไม่ทำอะไร โอเค แล้วก็ ใส่ ชาร์จไป เข้าห้านะ ฟับเรียบร้อย ตัวสุดท้ายแล้วแพ้ทางเราด้วย มีหก ตีเท่าไหร่ก็ตีมา ตีมาหกเลยนะครับ โอเค ไทโลตัวสุดท้ายไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะแต่กัดหนักอยู่ไป หกแต้มไปเลยครับ คำรามแล้วฟับเรียบร้อยครับ ชนะไปทั้งสามรอบนะครับของการตีแพ็คสิบแพ็คไทนัทเนาะ เจ้าปลาน้ำลึก โอเคเปิดเลย ดี เอ็น เอ ม่วงเงินเขียวอาหาร แล้วก็ได้เจ้าปลาสิบแพ็คไทนัทมานะครับตัวระดับ super rare ได้แต้ม เจ ดับเบิลยู สามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ ปลดล็อกนะครับ ตัวนี้พี่เคยทำ level max ไปแล้วนะ โอเคได้มาอีกตัวก็ดีก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คซิปแพ็คไทนัทเนาะก็ง่ายๆชิวๆนะครับก็จะเหลือแพ็คเจ้ากวางเดี๋ยวค่อย มาตีในคลิปถัดไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ